มาชมหน้างาน ขุดสระครับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจมมี่ Dump Truck and Excavator ครับ มาชม Mark Three ขุดสระ คันนี้ขายครับ หากท่านใดสนใจอยู่ มาดูรถได้ที่จังหวัดศรีสะเกษ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท เป็น kobelco sk หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark Three ครับ มีไฟฟ้า มีแอร์ หากท่านใดสนใจเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ รถทำงานทุกวัน วันนี้มาทำงานขุดสระ ไม่มีโหลดครับคันนี้ มี ฝากระโปรงเรามีเปลี่ยนให้ใหม่ครับ อันนี้เราเป็นฝากระโปรงสร้าง มีอันเดิมให้ครับ ทำงานดีครับคันนี้ หกแสนเก้า ท่านใดสนใจอยู่ ซีเรียน อยู่ แปดพัน กว่าๆครับ โซ่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ โซ่เปลี่ยนใหม่ ฟันเปลี่ยนใหม่ครับ หากท่านใดสนใจอยู่มองหา รถขุดราคาไม่แพง เป็นมาร์คทีเป็นทางเลือกที่ดีครับ รถยอดนิยมในตลาด ถ้าเราเอาเงินซื้อรถดำมาซื้อแมคโคร ผมว่าซื้อแมคโครคุ้มกว่านะครับ แมคโครทำงานได้เยอะกว่า รายได้แมคโครเยอะกว่า รถดำผลตอบแทนเรามันได้น้อยกว่ารถแมคโครครับ อันนี้ทำงานทอยครับ วิ่งใกล้ๆ บรรยากาศก็เป็นใจเหลือเกิน ฝนก็ริน เสียงเครื่องทำงานนิ่มมากนะครับ รุ่นนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันมากครับ มาร์คทีรุ่นนี้ มาฟังเสียงเครื่องนิ่มๆกันครับ พ่อผมขับเร่งไม่แรงมาก คันนี้ก็ทำงานดีนะครับ ใครมองหาอยู่ เดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อไปนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ สอง ห้า สอง หนึ่ง สี่ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ ใครสนใจดูอยู่ ราคา หกแสนเก้า เข้ามาดูรถก่อนได้ครับ อยู่อุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษ เราดูไฟฟ้า มีไฟฟ้าในตัวของมัน คันนี้ไฟฟ้าครบครับ แต่ไม่มีไฟ กระพริบตรงด้านท้าย แต่ถ้าต่อก็ได้ รุ่นนี้ใช้งานถือว่าดีมาก รถคันนี้ รถมาร์คทีคันนี้ไม่เคยยุ่งกับเรื่องเครื่องเลยนะครับ ใช้ดีมาก ไม่เคยซ่อมเรื่องเครื่องเลย การเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันไฮดรอลิกคันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายตลอดครับ ทำงานรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราใช้รถมา เราดูแลรักษาดีมาก ดูควัน ควัน ควันมีไหม ควันแทบจะไม่มีครับ ผมไม่ดูควันมีไหม ไม่มีควัน เครื่องดีมากครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ เอาเงินออกรถดำมาออกแมคโครทำงานได้เงินเยอะกว่า ดำคันหนึ่งก็ เจ็ดแปดแสนแล้วครับ แมคโครเรา หกแสนเก้า หาเงินซื้อเทรลเลอร์อีกแสนกว่าแสนสองแสน ผมว่าหาตังค์ได้เยอะกว่ารถดำอีก kobelco sk ร้อยยี่สิบ Mark Three ปั๊ม เค สาม บี ไฟฟ้า ครบ เสียงเครื่องนิ่มมาก เดี๋ยวจากลากัน เดี๋ยวจากลากันเที่ยวนี้นะครับ อย่าลืมใครที่สนใจเจ้า kobelco Mark Three ไฟฟ้าคันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์ ราคา หกแสนเก้า ครับ โทรมาคุยกันได้ ขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ สวัสดีครับ